สวัสดีนะครับสำหรับชาว YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ติดตามในเรื่องของอาจารย์ออสนะครับ วันนี้ผมมีโอกาสได้เดินทางมาดูนะครับในเรื่องของผลผลิตที่เกิดขึ้นจากการใช้ทานฟอร์มนะครับของพี่น้องเกษตรกรนะฮะตอนนี้ผมมีโอกาสได้ยืนกับเจ้าของสวนนะครับ ซึ่งเป็นสวนทุเรียนที่สวยมาก และเดี๋ยวจะให้พวกเราได้มีโอกาสได้รู้จักนะครับ ชื่อนามสกุลแล้วก็ที่อยู่นะฮะที่ท่านอยู่ตอนนี้ว่าแล้วก็ปลูกทุเรียนมาทั้งหมดกี่ต้นนะครับ แล้วปลูกมากี่ปีแล้วนะครับ แล้วปัญหาของการทำทุเรียนนะฮะที่หลายคนกำลังเจอปัญหาว่าเจอปัญหาอะไรบ้าง แล้ววันนี้เราใช้อะไรในการแก้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราสัมภาษณ์กันนิดนึงนะครับ ว่าชื่อเสียงเรียงนามว่าอะไรนะครับอ่ะสวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีครับ
อ่ะเดี๋ยวนำชื่อนิดนึงครับชื่ออะไรครับ
เล่นได้นะ
ได้เลย ครับ
ผมสุเบตาอุดม อยู่บ้านเลขที่19หมู่4ตำบลปาจาลุยอำเภอท่าจ้างจังหวัดสุราษฎร์ธานี
นะครับเรารู้จักกันแล้วนะฮะเดี๋ยวเรามีทีมงานนะครับที่อยู่ในภาคใต้ที่คอยดูแลเรื่องทุเรียนโดยเฉพาะเลยนะเดี๋ยวทีมงานเข้ามาเลยนะครับทีมงานเข้ามาเลยนะเดี๋ยววันนี้เราจะได้มีโอกาสได้คุยกับชื่อเล่นก็พี่
ปีตา
ตานะฮะชื่อเล่นพี่ตานะครับพี่ตาครับเดี๋ยวผมเรียนถามพี่ตานิดนึงฮะตอนนี้พี่ตาปลูกทุเรียนทั้งหมดกี่ต้นครับ
ประมาณ400กว่าต้น
400กว่าต้น มีเล็กมีกลางมีใหญ่หรือมีรุ่นเดียวกันหมดเลย
มีตั้งแต่4 ปี5 ปี6 ปี
6 ปีด้วย
6 ปีก็ มีบ้าง
เอาละครับตอนนี้นะฮะเราได้ยืนอยู่กับพี่ตาแล้วก็ยืนกับทีมงาน ซึ่งมีท่านด็อกเตอร์นะฮะด็อกเตอร์ลำไยนะครับแล้วก็มีน้องกุ้งนะครับแล้วก็มีทางฝั่งนี้ครูตุ๊กนะฮะแล้วก็ฝั่งนี้พี่อีทนะฮะอันนี้เป็นทีมงานที่คอยดูแลนะครับในเรื่องของพี่ตาอยู่พี่ตาครับถามนิดหนึ่งว่า
ครับ ครับ
ในการปลูกทุเรียนที่พี่ทำมาอยู่ตอนนี้นะครับปัญหาของทุเรียนคืออะไรพี่
ครับ มันเป็นใบ มันไม่ค่อยมีใบ
มันไม่ค่อยมีใบใช่ไหม
ใช่ใบ
ทำไมมันไม่มีใบ
ไม่รู้เป็นอะไรใบไม่หนา
ใบไม่หนาใช่ไหมพี่นะครับมันไม่หนาจริงนะ
ครับ ครับ
มันมีใบด้วย
ครับ
แล้วดอกมีไหม
ดอกก็มีห่างๆเหมือนกันแหละ
มีห่างๆใช่ไหม
ครับ
ทีนี้ก่อนหน้านี้เนี่ยทุเรียนพี่ที่เห็นเนี่ยสวยขนาดนี้ไหม
ไม่สวย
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 ตอนนั้นดูแลยังไงพี่
แต่ว่าไปซื้อยาที่ร้านวิภาวดี
ไม่ต้องบอกชื่อร้านนะไม่ต้องบอกชื่อร้านนะ
ไม่บอก ใช่ใช่
แต่ซื้อยามาแล้วเป็นไงหลังจากที่เราซื้อมาแล้วแก้ปัญหาได้ไหม
ไม่ได้แก้ไม่ได้
ไม่ได้ แก้ไม่ได้ใช่ไหม
แก้ไม่ได้
โอ้นี่ก็ต้องใช้เงินเยอะไหม
ใช่
ใช้เงินเยอะไหม
จะเยอะ
ใช้เยอะใช่ไหม
ใช่
ส่วนใหญ่และหลักๆในเรื่องของการที่ต้องใช้เงินซื้อส่วนใหญ่ไปซื้อยาอะไรมาฉีดทุเรียน
แบบว่ายาก็เขาจัดให้ที่ร้าน
จัดก็เอาหมด
หมด ไม่ใช่รู้
เอาหมดใช่ไหม
ใช่
จัดอะไรมาก็เอาหมด
หม้อบด
แล้วพอมาใช้เห็นผลไหม
ก็ไม่ได้ผล
ไม่ได้ผล
ครับ
โอ้ปลูกทุเรียนขนาดนี้แล้วไม่ได้ผลเสียใจไหมเวลาเราไปซื้อยาที่มันราคาแพงด้วยไม่ได้ผลเสียใจไหม
เสีย เสียใจครับ
เสียใจนะเสียใจเอางี้นะครับพี่ตอนนี้ผมเข้ามาดูสวนของพี่เนี่ยนะฮะเดี๋ยวจะให้พวกเราได้มีโอกาสได้ชมสวนนะครับว่าทำไมสวยขนาดนี้พี่ใช้อะไรพี่
ครับ ใช้ สอง
สองตัวไหนสองตัวไหนสองตัวไหน
สองตัวนี้
สองตัวนี้ มันชื่ออะไรพี่มันชื่ออะไรพี่ มันชื่ออะไร ชื่อทานฟอร์ม
ทานฟอร์ม
ทานฟอร์ม1สูตร1กับสูตร2
สูตร1กับสูตร2
ใครเป็นคนแนะนำ <laughs> ด็อกเตอร์ลำไยดรลำไย
โอเค
เป็นคนแนะนำทีนี้เวลาตอนแรกที่ดรลำไยมาแนะนำเนี่ยพี่ตาเชื่อไหม
ไม่เชื่อ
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 แล้วทำยังไงไม่เชื่อ
เพราะฉีดลองดูก่อน
ลองดูก่อน
ลองดูก่อน
อ๋อไม่เชื่อแต่ลองดูก่อน
ใช่
ลองกี่ต้น
ลองหมดเลย
ลอง
ลองทีเดียวหมดเลย
นี่ขนาดไม่เชื่อนะลองหมดเลย
ลองหมดเลย
แล้วหลังจากที่ลองไปแล้วเนี่ย
ประมาณ7 วัน
7 วัน
เห็นผล
เห็นผล
ครับ
เห็นผลยังไงพี่
ใบดำใบหนา
ใบดำใบหนา
ครับ
โอ้สุดยอดที่เห็นอย่างนี้ใช่ไหมที่ดำ
ใช่ใช่ใช่ได้
ดำหนานี่คืออย่างนี้
ใช่ใช่
โอ้โหนี่สวยมากเลยนะ
สวย
แล้วดรลำไยแนะนำยังไง
แนะนำครั้งแรกมาให้พี่ชาย
ใช่
ซึ่งพี่ก็ไม่ค่อยเชื่อหรอก
โอ้
พอมาใช้ดูโอ้ได้ผล
ได้ผลใช่ไหม
ได้ผล
ตอนนี้ฉีดกี่ครั้งละ
สองครั้ง
ฉีด2 ครั้ง
สองครั้ง
สวยขนาดนี้
สวยขนาดนี้
โอ้โหระหว่างทุเรียนกับแฟนที่บ้านใครสวยกว่ากัน
แยกกันไม่ออก
แยกไม่ออกแยกไม่ออก
สวยเหมือนกัน
นะครับก็นี่คือเป็นประสบการณ์ในเรื่องของการใช้ทุเรียนช่วงนี้เป็นช่วงทำใบที่2ใบที่3นะครับเรามีเจ้าหน้าที่ซึ่งเป็นด็อกเตอร์ลำไยนะฮะที่มีโอกาสติดตามแล้วดูแลนะฮะพี่น้องเกษตรกรท่านใดที่ปลูกทุเรียนแก้ปัญหาไม่ได้โคนเน่ารากเน่ามีปัญหาเรื่องของไฟทอปเทอร่ามีปัญหาเรื่องราดำมีปัญหาเรื่องของยอดไม่แตกรากไม่เดินนะครับเราแก้ได้ด้วยทานฟอร์ม
ทานฟอร์ม
สูตร
1
และสูตร2 ชัวร์
2 ชัวร์
แน่นอน
ชัวร์
โอเคนะครับเอางี้เดี๋ยวให้พี่ตานะครับได้มีโอกาสได้ฝากอะไรเกี่ยวเรื่องทานฟอร์มนิดหนึ่งพี่ปลอดภัยไหม
ปลอดภัยใช้โดยไม่ต้องปิดบุกเลย
ไม่ต้องปิดจมูกเลย
ไม่ต้องปิดจมูกเลยฉีดไปเลย
ฉีดเลย
ไม่อันตราย
ได้ผล
ได้ผล
แน่นอน
แน่นอน
โอ้อย่าลืม
ใส่ยา
อะไร จะใบ
สารจับใบ
ตัวนี้ด้วย
ตัวนี้ด้วย
แค่นี้
แค่นี้แหละ
ได้ผล
ได้ผล
โอเคครับพี่ตาขอบคุณทีมงานทุกท่านนะครับขอบคุณทีมงานทุกท่านนะครับ ส่วนทุเรียนกันนะว่าความสวยของใบความสวยของต้นความสวยของสิ่งที่เราทำไปแล้วนะครับขนาดไหนนะแค่2 ครั้งนะครับความสวยงามนะฮะนี่คือความสวยงามที่เกิดขึ้นจากการที่เราใช้ทานฟอร์มสูตร1สูตร2นะครับ
ใบแบบนี้นะ
เจ้าของบอกว่าไม่เคยมีใบแบบนี้นะครับอันนี้คือเป็นประสบการณ์ในเรื่องของการใช้ทานฟอร์มนะครับระยะเวลาของการใช้แค่2 ครั้งนะครับช่วงนี้เป็นช่วงทำยอดนะครับทำใบแก่นะฮะสวยขนาดนี้นะครับขึ้นจากการใช้ทานฟอร์มสูตร1สูตร2แล้วก็ใช้ตัวนะครับตัวสารจับใบของ Success More นะครับเป็นสินค้าคุณภาพอีกตัวหนึ่งนะครับของคุณหมอสิทธวีเกศวรันของบริษัท Success More Being จำกัดนะฮะมหาชนอันนี้คือเป็นผลพวงที่เกิดขึ้นจากการใช้
ทานฟอร์มสุดยอดมาก
เย้